เอาละครับเมื่อเดินท่อเสร็จสรรพแล้วนะครับเราก็มาทำการทดสอบน้ำใช่ไหมฮะทดสอบแรงดันต่างๆแล้วก็ทำการลูปท่อเข้าหากันนะวนลูปท่อเข้าหากัน นะแล้วก็ ต่อท่อเช็คตำแหน่งเข้าตำแหน่งให้เรียบร้อย เมื่อเข้าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาโอ้โหท่อหลุดท่อหลุดท่อหลุด มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ เห็นไหมแล้วก็ แยะวิธีการเนาะเราก็ช่วยๆแล้วก็มองดู ฮะ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เข้า โอเคแล้วก็เขาจะมาส่วนมากจะเป็นข้อต่อแต่ท่อมันใหญ่ๆถ้าท่อมันใหญ่มากเลยเราก็จะเป็นลดเป็นท่อเล็กก็ได้ครับท่อตัวนี้จะเป็น reduce เราก็ได้ แล้วก็ลดขึ้นมาแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เวลาดูน้ำระดับ test เขาว่า gravity แรงดันประมาณ3เมตรนะ test ไว้ทดสอบไว้นะครับส่วนตัวนี้ เราต้องทำการบี้ปากนะครับ บี้ปาก ท่อนี้มันเป็นท่อที่ทำมาจาก component เราก็ทำการ unive ซะนี่แน่ นี่ทำการบี้ปากนะดูนะทำการบี้ปากบอกลนไฟหน่อยใช่ไหมแล้วก็ลนไฟแล้วเนี่ยปื๊บเนี่ยลนไฟเสร็จ อันนี้เห็นไหมฮะตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำการสเกลซะกดสเกลตัวนี้นะสเกลหรือกด S นะ ลนไฟเลยปื๊บกด control ค้างเลยนะเพื่อให้มันเข้าหา center กึ่งกลางเนาะ อึดแน่ลนไฟเรียบร้อยเป็นไง โจไหมโจไหมนี่ก็ลนมั่งลนมั่งอันนี้ก็ unive ใหม่ unive ใหม่แล้วก็ แล้วก็ลงมา ลงมาอุดไว้ ใครเคยลนมั่งใครเคยลนมั่ง ก็คุยพูดคุยกันได้นะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมใช้วิธีลนไฟหรือไม่ก็ข้อต่อแพงเนาะลนไฟปุ๊บนะครับเมื่อลนไฟเสร็จแล้วเนี่ย อีกวิธีหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ เราต้องไปหาสกรูเกลียวปล่อยมาเห็นไหม เอ๊หมอนี่มาทำไมวะสกรูเกลียวปล่อยมันมีที่มาที่ไปเห็นไหมมีที่มาที่ไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เตรียมสกรูเกลียวปล่อยเลยหนึ่งตัว เห็นไหมฮะ สกรูเกลียวปล่อยตัวเนี้ยเราก็มานี่เลย การเจาะนี่จ้ะเห็นไหมเจาะจึ๊กเข้าไป เจาะจึ๊กเข้าไปนี่เห็นไหมโอ้ยอยู่ไหนอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เจาะสกรูเกลียวปล่อยเนาะ สกรูเกลียวปล่อยมีไว้สำหรับอะไรหนึ่งสกรูเกลียวปล่อยเวลาเราเติมน้ำเนี่ยมันจะมีอากาศมาบล็อกอยู่บริเวณนี้ เราก็ทำการคลายสกรูนี่จ้ะคลายสกรูออกให้น้ำพุ่งปรี๊ดเลยแล้วเราก็ใส่ขันสกรูกลับไปให้น้ำพุ่งปรี๊ดและคลายสกรูกลับไป ทีนี้ก็มาดูกันว่า เวลาผ่านไปเนี่ย ระดับน้ำเนี่ย เขาจะลดไหม เราตั้งระดับน้ำไว้นี่นะ ระดับน้ำอยู่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ ระดับน้ำอยู่ประมาณนี้เราก็ขีดไว้ แล้วก็ใส่เวลาไว้ถ่ายรูปทำรายงานไว้ทำเทสไว้ พอได้เวลาปุ๊บเราก็ มาดูว่ามันตกไปมากเกินกว่าที่ กำหนดไหม เห็นไหมครับว่ามันรั่วไหมมีการรั่วไหมแต่เมื่ออากาศมันร้อน แรงดันน้ำสูงขึ้น มันอาจจะทำให้การนี้เลยขีดไปก็ได้ ถ้าอากาศเย็นตัวก็มีผลทำให้การลดลงได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ตกจนเกินไปจนแห้งไปเลยแบบนี้ก็ลำบากอาจจะมีการรั่วซึมตามข้อต่อต่างๆนะครับ ฝากทีมงานด้วยวิธีการเทสท่อนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยในการไล่อากาศนะครับผมบางคนบอกเคยทำแล้วบางคนที่น้องใหม่ๆก็ยังไม่เคยทำก็ เอาเป็นตัวอย่างได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ